สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มเอสโซ วังมะนาว ใช่หรือเปล่าเอ่ย น่าจะใช่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไป เยือนภาคใต้ครับ ไปกับคันนี้แหละครับ เปิดปะมอมแมมไปหมดเลยฮะ ดูเลยฮะ <laughs> ฝนตกครับ แล้วก็ลุยกันมาตลอดเลย ไม่ได้ล้างเลย ต้องไปหาที่ล้างรถซะหน่อย แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยล้างไปก็แค่นั้นเอง รู้สึกว่าล้างไปมันก็จะเลอะอีกนะครับ ก็เลยไม่ต้องล้างเนาะ นอนเพิ่งตื่นครับ โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าสุดเลย ดูดิ ฟ้าฝนมาอีกแล้ว เขาบอกว่าพายุเข้า เห็นไหมฮะ ดูพายุมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม นู่นนะทางนู้นนะเขียวปีมาเลยครับ นี่ฮะ เขียวปีมาเลย เห็นไหม โอ้โห รถคอกครับกำลังจะเดินทางครับ อันนี้ไม่ใช่รถคอกครับ อันนี้รถเที่ยวครับ มีคนเดินทางหลายคนนะฮะ แล้วก็มาทำยางรถ เอสโซที่นี่ก็ดีไปอย่างหนึ่งนะฮะ ผมว่าสถานที่กว้างขวางมากเลย แล้วก็มีที่อาบน้ำสบาย ที่อาบน้ำก็จะอยู่ด้านนี้ครับ มีห้องน้ำอาบน้ำผมเห็นคนขับรถนี่มาแวะอาบน้ำกันเป็นประจำเลย ใครเคยมาแล้วบ้างคอมเมนต์หน่อยแล้ว รถใหญ่ๆก็มาปะยางกันครับ วิ่งแล้วยางรั่วยางแบนก็ทำยางกันก่อน ดูดิพายุมาแล้วอ่ะโอ้ย <laughs> ก็เดี๋ยวหลังจาก วันนี้ไปนะครับนะผมก็จะเดินทางไป ไปภาคใต้ ผ่านจังหวัดอะไรเอ่ย ประจวบ เอ้ยผ่านเพชรบุรี ผ่านไปประจวบ ลงไปชุมพร ไม่รู้ว่า ไปทางชุมพรนั้นเขาจะให้ผ่านด่านหรือเปล่ามีด่านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ก็อยากไปเที่ยวนะครับ รถหล่อจะออกแล้วอ๋อนโอ้โหดู เดินทางปลอดภัยลูกพี่ครับเดินทางปลอดภัย ก็จะเดินทางไปทางภาคใต้แหละครับนะฮะก็ไปเยือน ไปเที่ยวด้วยไปเยือนภาคใต้ด้วยแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นเวลา หกปีแล้ว ที่ไม่ได้ไปเยือนภาคใต้ อืมเดือนนี้เป็นเดือนกันยาเนาะ ก็ใกล้จะจบเดือนกันยาแล้วแหละ น่าจะประมาณหกปีได้แล้วนะผมว่าที่ไม่ได้เยือนภาคใต้ วิ่งงานมาห้าปีหกปีหกปีกว่าแทบจะบอกว่าเกือบเจ็ดปีแหละนะฮะ ส่วนผมจะเดินทางจาก ตอนนี้น่าจะอยู่แถวแถว ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าราชบุรีตรงนี้นะ วังมะนาว แต่ก็ อาจจะเดินทางคืนนี้ หรืออาจจะเดินทางพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ วัน นอนเพิ่งตื่น <laughs> กิน ไวๆเข้าไปแล้วไปไม่รอดครับ แล้วก็อากาศมันร้อนซะเหลือเกินด้วยนะฮะ ก็เลยตัดสินใจนอนเล่นอยู่ที่นี่ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับนะฮะ ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง <laughs> เอาละฮะวีโก้ก็จัดไปส่งของแล้วครับ ไม่ฮะรถคอกครับ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็จะเดินทางไปส่งของกันแล้ว เดินทางปลอดภัยครับลูกพี่ เอาถอยครับถอย ถอยเลย อย่าลืมนะ เอฟ ซี ท่านไหนที่เจอผมระหว่างทางก็ ทักทายได้พูดคุยได้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมจะไปเยือนทางภาคใต้ ก็จะพารถคู่ใจไปเที่ยว คันนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้เคย ไปเยือนทางภาคใต้เลย <laughs> รู้สึกว่ายังไม่เคยไปเลย ไปไกลสุดก็วันนั้นไป ประจวบนะครับ แต่จังหวัดประจวบนี่ไม่ได้อยู่ทางภาคใต้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมประจวบยังอยู่ทางโซนตะวันตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ วันนั้นไปไกลสุดก็คือประจวบ แต่ วันนี้คิดว่า ถ้าไปถึงชุมพรได้ก็น่าจะดีนะครับ ก็จะลองลงไปถึงชุมพรแต่ว่า หรืออาจจะลงไปไกลกว่านั้นถ้าเกิดไปได้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับจุดมุ่งหมายไม่มี คือไปเรื่อยๆ <laughs> ถือว่าพักผ่อนไปในตัวนะครับ แล้วก็พารถเพื่อนคู่ใจของเราไปเที่ยวด้วย นะใครเจอระหว่างทางก็ทักทายผมได้นะพูดคุยได้นะครับ โอเคงั้น อย่าลืมนะ ทักทายผมด้วยนะครับนะฮะ ฝากเนื้อฝากตัวกับ เอฟ ซี ภาคใต้ภาคใต้ด้วยแล้วกันนะครับนะฮะ <laughs> เจอเมื่อไหร่อย่าลืมทักทายนะจ๊ะบ๊ายบาย